สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลานะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาพานานานะครับทำเหยื่อไว้ตกปลาเกล็ดกันนะครับเนาะก็คือจะทำแนะนำวันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับรำบ่มนะครับนานาเนาะ เดี๋ยวเราจะบ่มหัวเชื้อนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะครับนานานะว่ามีอะไรบ้างครับนี่เลยมาดูกันครับ หนึ่งนะครับรำคั่วนะครับนะรำคั่วเราคั่วที่1กิโลกรัมนะครับผมนะรำคั่วนะครับ2นะครับข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดบดนะครับอันนี้เราคั่วแล้วนะครับนะอันนี้เราจะใส่ประมาณ1ขีดพอนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมต่อไปเป็นมะพร้าวนะครับนี่มะพร้าวคั่วนะครับมะพร้าวคั่วแห้งนะครับผมนะ อันนี้เราซื้อมา1กิโลกรัมนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะใส่ คั่วแล้วยังไม่ได้ชั่งนะว่าหนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไปประมาณสัก3ขีดนะครับนะตัวนี้ใส่3ขีดนะครับต่อมานะครับนี่หัวมะขวิดนะครับ ก็คือหัวเชื้อมะขวิดนะครับอันนี้บ่มไว้นะครับอันนี้หัวเหยื่อเนาะประมาณตัวนี้เกือบ2ปีนะครับนะ นี้เราใช้อยู่ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับนะ ต่อไปนะครับก็เป็นไผ่เขียวนะครับนะไผ่เขียวนะครับของอะไรก็ได้นะครับ1ถุงนะครับขนมปัง1ถุงนะครับเพื่อที่ขนมปังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคลุกกับ หัวเชื้อชิปนะครับเนาะให้มันเข้ากันนะครับเนาะจากนั้นก็จะตามด้วยหัวเชื้อลุงเจียวนะครับนี่นะครับเหยื่อถังนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะเติมรำให้เกือบเต็มถังนะครับเนาะเราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะส่วนรำเดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับตามลุ้นกันครับ แล้วนะครบนะครับนี่เลยนะหนึ่งถังนะครับนะเราใส่ลงไปนะหนึ่งถังนะครับไปเดี๋ยวเราใส่กระมังคลุกเลยครับ
มาเดี๋ยวเรามา คลุก กัน ให้ลงไป นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย
พร้อมแล้วโคนกันจะได้ เรียบร้อยครับนะหลังจากที่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะเราก็จะนี่ครับเราก็จะได้เหยื่อประมาณนี้นะครับนี่ ครับนะให้ดูใกล้ๆเนาะประมาณนี้นะครับ นี่ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ บ่มไว้นะครับ 2-3 คืนนะครับนะแล้วเราจะเอาไปตกปลากันนะครับเนาะ นะครับประมาณนี้ครับนะเห็นไหมฮะไม่ยากนะครับผมนะลองทำกันดูครับนะสูตรมีแค่นี้เองนะครับผมเนาะ แค่นี้เลยนะครับ ก็ไปถึง หน้าไม้ก็ผสมน้ำนะครับนะหรือใครจะเอาไปเค้านะครับกับ กะทิก็ได้นะครับผมนะหรือจะเค้ากับน้ำนะครับอาจจะขอให้เป็นน้ำสะอาดนะครับหรือจะน้ำตรงหน้าไม้ก็ได้นะครับผมเนาะหรือใครไม่สะดวกก็เอาน้ำในขวดแต่ขอให้เป็นน้ำดื่มที่สะอาดนะครับผมเนาะก็ผสมพอประมาณนะครับนะครับประมาณนี้ครับผม ไม้แรกก็ควรที่จะตีอ่อยหน่อยนะครับนะสัก 2-3 ไม้นะครับผมนะหลังจากนั้นค่อยปั้นให้เหนียวนิดนึงนะครับแล้วก็ตีแช่นะครับผม รับรองครับ มีตัวเป็นโดนแน่นอนครับนะครับ นี่นะครับ หัวเชื้อลุงเจียวนะครับตกได้ทั้งปลาหนังปลาเกล็ดนะครับผมประมาณนี้ครับนะขอให้นาๆนะครับลองไปทำกันดูนะครับผมได้ผลยังไงนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับคอมเมนต์บอกกันบ้างนะด้านล่าง ครับผมนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับนะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ